เหรอ ป้าไม่ได้มาป้าต้องไปสิ ป้าลงไหม
ไหน ไปดูเหรอ
แม่ต้นไม้นั้นต้นไม้อันนั้นเหมือนบ้านเราเลยอะที่มันลง บ้านกันไหม
ไม่กระทือเลย กระทือเลยนะเนี่ย จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม หนูไม่ได้เป็นเพื่อน
แล้วเจ้าเจ้าจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
นี่ลุงพาลัดเฉยๆลัดออกนี่แล้วกลับบ้าน
แล้วก็ทะลุกลับบ้านเลย
ออกทาง
ไม่เอา
ปากขึ้น
พาลัดออกไอ้หนองมะค่าไง <laughs> กลับบ้าน
เดี๋ยวก็ชักดิ้นชักงออีกอ่ะ
ไม่เอา
เขียนเข้าไป
เฮ้ยอุโมงค์จริงด้วยเพื่อน
มันแอบทำตอนไหนเนี่ยเราเนี่ย
ว้าว
นี่นี่นี่ลูก
อุโมงค์แล้ว
วัดบนนั้นก็สวยดีเนาะ
มันได้ ตัวอะไรอยู่อยู่ในอุโมงค์ที่มีตัวจักรยานอะปั่นอะ
ขึ้นไปจริงๆก็ไม่ได้สวยหรอก ใช่เหรอ
ใช่
ตัวตลกเหรอ
เคยดู พี่แป้ง
ตัวตลกก็เปล่า
แป้ง อุ้ยพี่แป้ง มันกระจกมา แม่ อันนั้นมันรถผี
ผ่านมาบ่อยแล้ว
โคตรได้
พ่อ
พ่อหนูก็เคยมาผ่านอันเนี้ย
ใช่
พ่อก็เคยผ่าน
มั่วหรือเปล่า
ใช่จริง
เที่ยวบ่อยเหรอเจ้า
อุ้ยไปไหนอ่ะ
เจ้าเที่ยวบ่อยเหรอ
เหรอ
ต้องมาดอน วันเคยมายัง
อยากเห็น
เขาเขาเปิดประตูอะไรเปิด
เฮ้ย ว้า ว
หน้า
วิ่ง
แล้วที่จอดรถเขาจอดตรงไหน
เคยมาแล้ว
ทางขึ้นไป อ๋อขับขึ้นไปข้างบนเลย
เอาหนูใส่ของน้องเลย เอาอันนี้รถไฟที่บ้านเรานี่นะ รถไฟที่บ้านเรา
ปานจะกินข้าวใช่ไหม
น่ากลัว น่ากลัว กลัว
ยังกลับเลยไหมกลัว
กูกลับอ่ะ ต้องแบบนี้แหละ ได้อะ
นั่งศาลา
ไปสั่งกับเขาก่อน
ไปสั่งนู่นกันว่าเจ้านั่งกลัวหน่อย ไอ้เนี่ยเนี่ย
อ่าลุงนั่งน่ารักเลยน่ะฮะ นั่งน่ารัก
เนี่ย นั่งตรงโต๊ะเนี่ย
ไปได้ไหม เอามานี่ก่อน
เอาป้อนน้องเลยดิ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเหมือนที่ขุดดินเลยอ่ะ
อืม
เย็นนะ เอา
ตรงนี้ก็ดีนะลม
ให้แม่นั่งไหนล่ะ
อืมลมเย็นจัง
โอ้
ตะวันนั่งไหน
ทำไมแม่แม่นั่งด้วย
ไม่นั่ง
ตั้งแต่ถ่ายรูปแล้วนะ
ผม มานะ L E L
โอ้เจ้าป้อนน้องหน่อยสงสารน้องนะเห็นไหม
เอาน้องตักเลย
ตักให้น้องหน่อย
น้องตักเลย กินกับป้าแล้วกัน
อ๋อเขาใส่พริกมาให้
ใส่มา
แล้วก็หนูไหม
อืม
เพลงอะไรคะ
เออเออมา
ลุงไปที่อื่นอีกไม่ได้ไปนะเจ้าลุงแอบไปกับป้าสองคนนะงั้น
ขอ
ปิดไว้นั่นแหละกัน จานมันไม่พอ
นี่แข็งแล้วเนี่ยนะ
ไปที่หนูเหรอ จะไปที่หนู
เส้นเส้นมันเริ่มเกาะแล้ว
มันต้องกินตอนร้อน
หมดหรือเปล่า
ๆแหมอยากกิน
จะได้ไปดูไดโนเสาร์หรือเปล่าอาทิตย์หน้า ให้เอาไปลงไงให้ให้เจ้าดูไง ใน YouTube ไง
เป็นแล้วนะกินเผ็ดแล้วนะ เอาเลย
โอ้ยอยากกระเป๋าสิ โอ้ยอร่อยมากเลย
แต่ว่าอร่อยแต่หน้านี่ไปคนละทางเลย อร่อยนะ
อร่อยมากหวังผลหรือเปล่า อร่อยจริงหรือเปล่า
ไม่ชอบมะนาว
เจ้าจำได้ไหมที่ว่าเราไปดูนกยุงอ่ะน่ะไปทางนู้นแหละที่ไดโนเสาร์ก็ไปทางนู้นแหละ ที่ไปดูนกยุงทางก่อนอ่ะจำได้ไหม ดูทำไมดูดู ชู่ด้วยชู่นะไม่ตายของชู่ ผมปูนดูซื้อไว้ เจ้า เจ้า จำได้ไหมที่ว่าไปดูนกยุงอ่ะที่วัดอ่ะ ที่ไปดูนกยุงกับป้าจำได้ไหม น่ะไปทางนู้นแหละไปดูไดโนเสาร์
เขียวๆดีไง รถไฟโอ้โห มือเหลืออะไรเนี่ยฮะ
มือ
น้องหมี
ไปเร็ว
นั่นมันท่าอะไรอ่ะเจ้าฮะ
ๆบังน้องหมดเลย
ท่าอะไร
ไอ้ทีนี้ ดูเด็ก
อร่อยมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ไว้มาใหม่ค่ะ ค่ะ
เขาจมอันนี้ อันนี้